ที่นี่สมุทรสาครเมืองประมง ดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง ฮูฮู ยามเมื่อลมพัดแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า